น้องขยับของตัวเองเลยนะ by yourself
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คอนเทนต์ประจำวันศุกร์แห่งชาติครับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับวันนี้สโมสรเมืองทองของเราก็ยังคงทำการ training กันอย่างหนักเช่นเคยนะครับก่อนที่สัปดาห์หน้าจะเดินทางเปลี่ยนบรรยากาศการฝึกซ้อมไปที่แคมป์กิเลวาเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับวันนี้โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้พานักเตะ training ณ สนามมาวินสเตเดียมช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาครับ
Next เอา one player stay นั่นแหละครับออกด้านข้างครับนั่นแหละ come on ครับ continue continue แค่นั้นเองแล้วแล้วสลับไปได้อีกฝั่งหนึ่ง K one touch K one touch ครับ come on ครับ easy pass ครับ move ซ้ายครับ pass back yes change come on ครับน้องนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว yes come on ครับ yes come on ครับ pass move yes passมี space out come on come on น้องพอส่งเสร็จปุ๊บเราขยับออกสร้างพื้นที่มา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  continue yes come on ครับ yes good ครับ come on ครับ pass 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 come on ครับเรื่องมาครับมามามา continue continue yes ครับ up yes easy ครับ yes good move yes good ครับ continue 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 work yes good good ครับ come on up up yes ครับขยับให้เร็วขยับให้เร็วเลือกเองเลยน้องขยับซ้ายถึงขวาเลือกเองเลย keep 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 up thirty seconds
เห็นภาพบรรยากาศการ training ดูอบอุ่นนะครับเพราะว่านักเตะกิเลนผยองของเราชุดนี้หลายต่อหลายคนเติบโตมาพร้อมๆกันนะฮะรุ่นพี่โตขึ้นมาก็เห็นรุ่นน้องข้างล่างนะฮะรุ่นน้องเองก็เคยนั่งดูรุ่นพี่ในการฝึกซ้อมนะฮะมันเป็น gen สามสี่ gen ที่เอ่ออยู่ใน academy เดียวกันอยู่หอพักเดียวกันนะฮะเติบโตมาที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมเนี่ยพร้อมๆกันนะครับมันก็เลยทำให้บรรยากาศเป็นพี่เป็นน้องมากๆเลยละครับสำหรับกิเลนผยองของเราชุดนี้นะฮะโอ้ไล่ขึ้นมาตั้งแต่ปุรเชษฐ์เนี่ยก็ทันกรวิทย์สากรวิทย์เองก็เห็นปรเมศ เห็นวัฒนากรนะครับเช่นเดียวกันกับปรเมศวัฒนากรเนี่ยก็เห็น พี่โจอติคุณนะฮะเห็นพี่บอลบุญทวีเห็นพี่ต้าสุพรในการ training ในการฝึกซ้อมแต่ละวันนะฮะคือ gen แต่ละ gen นี่มันทันกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องดีของผลผลิต academy ของสโมสรเมืองทองนะฮะ ที่น่าจะช่วยให้โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ทำงานได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นถ้าเกิดทีมของเขาปรับจูนได้ลงตัวแล้วก็เกาะกันแบบเหนียวแน่นแบบนี้ในระยะเวลาอีก สองถึงสาม ปีเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งสำหรับโค้ชโอมาริโอยูรอฟสกี้มากๆอ่ะนี่ก็คือภาพบรรยากาศการ training บางส่วนนะครับที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากประจำวันศุกร์แห่งชาติศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมครับ
Yeah, come on up.
Up ไป up up, come on, come on, come on, up ต่อเนื่อง one touch, come on, easy, easy, up, one touch, yes, come on, up, yes, come on, up, go, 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 one touch, try play one touch, continue, yes, up, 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 come on, come on, yes, keep, keep, up, continue, continue, up, yes, up, come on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 , yes, good, up up มามามาน้องมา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 จังหวะเดียวน้องง่ายๆเองครับมามามาใส่คุณภาพไปหน่อยน้องมา Yes, keep, keep, yes, good, yes, up, come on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 , up, yes, up, come on, come on, come on, yes, keep, continue with one touch, yes, good, more dynamic, more dynamic น้องเร็วเข้าหาบอลเข้าหาบอลขยับเข้าหาบอลน้องขยับเข้าหาบอล yes, keep, keep, thirty seconds, come on, up, go, go, continue work, yes, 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 up, keep, good, up มา yes, keep, yes, good, good, come on, up, up มา yes, keep, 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 yes มามาต่อเนื่องน้องมาต่อเนื่องน้องมาเออมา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 เอามาล็อกข้อเท้าหน่อยน้องล็อกข้อเท้าหน่อย one up, come on, one up, yes, keep, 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 come on, yes, good, come on, yes, up, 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 yeah, this one, okay. น้องฟังเสียงนกหวีดนะฟังเสียงนกหวีดโอเค be ready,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  up, touch, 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 yes, good, good, keep, up, touch, touch, turn, yes, come on, keep, come on, be ready, up, touch, touch, turn, yes, keep, up, touch, touch, turn, yes, up, yes, up, come on เร็ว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 น้อง Up, up. Okay, last one. Okay, last one. Finish this one. Go water. Up, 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 turn. Yes, good. Come on, keep. Up. One leg, go turn. Yes. Come on. Up. One leg, go turn. ตามเสียงนกหวีดน้อง Up. กินน้ำเลยกินน้ำเลยกินน้ำเลย Up. Up. Yes. Up. เยี่ยมน้องมา Up. Yes. Keep. Up. เยี่ยม